สิบบาทเอง
เฮ้ยเชี่ยตัวนี้แม่งโคตรเท่อะ
อันนี้เบอร์อะไร
สามสอง
โอ้โหโบราณสายโบราณโบราณ เฟดมาแล้วนะ อันนี้รอยเลือดป่ะลุงใช่ป่ะ เอา
รอยเปื้อนไม่ใช่รอยเลือด
อ๋อไม่ใช่รอยเลือดรอยเปื้อน
ลุงบอกว่าเดี๋ยวน่าจะอีกแป๊บนึงก็ละได้ได้ละ <laughs> รีวายห้าศูนย์หนึ่งปีแปดศูนย์
โอ้ยนี่มันมันเล่นของอะมันรู้รู้เลยว่าปีไหนปีไหน
อันนี้รีวายห้าศูนย์หนึ่ง เอล สามสี่ปีละกา
อ๋อปีละกาปีไก่ปีไก่
ปีไก่ปีละกาโคตรเฟี้ยวเฮ้ย เมื่อกี้ที่เราเดินผ่านมาเห็นป่ะ
อ่า
ข้าวแกงแต่อยู่แต่อยู่บนรถกระบะอย่างนี้เลย
ข้าวแกงท้ายรถ เฮ้ยเนี่ยข้างๆร้านน้านี่ไง
ไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะเดี๋ยวผมขอช็อปกางเกงก่อน
ได้
แล้วเดี๋ยว
ไปไปหาอะไรกิน
เออไปหาอะไรกินแป๊บนึงแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ข้าวแกงท้ายรถดีกว่า เจอแล้วเจอเป้าแล้วข้าวแกง
หมดนี่สองร้อยฮะ
เฮ้ยตัวเหลือตัวห้าสิบบาทเอง
ผมเล่นห้าศูนย์หนึ่งเลยดูเด้เฮ้ยน่าลองว่ะข้าวแกงท้ายรถ
เฮ้ยเอาหน่อยแล้วโหไม่ย้ายร้านแล้วนะ
โคตรเฟี้ยวอ่ะ เอาว่าเอาว่า
เอาดิ
แล้วหิวข้าวด้วย
เฮ้ยมีข้าวขาหมูด้วยนะ
เฮ้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะโหโคตรน่ากินอ่ะ
อ้าวไก่ทอดอุ้ยกุนเชียงกุนเชียง
เฮ้ยดูดิ โอ้โหแล้วกุนเชียงด้วย ผมสายกุนเชียง
เปิดหม้อดูเลยอุ้ยโอ้โหมีแต่ของชอบเจอของชอบแล้วหนึ่ง
เอาอีกแล้วผัด
เส้น
ผัดผัดสายผัดอุ้ยโอ้โหคุณดูดิ
ฮัลโหลครับ
โคตรน่ากินอะไข่อะเอาเอาพะโล้ถ้วยนึงครับโอ้โห
โอ้ยเนี่ยช้าไม่ทันนะช้าไม่ทันนะเนี่ย
โอ้โห เรื่องเกงยีนแป๊บเดียวหมดแล้วไอ้
หมดแล้ว
เขียวหวาน
ปลาดุกนะ
เอาป่ะ
ปลาดุกระยอ
ปลาดุกปลายอ
ปลาดุกระยอไม่ให้เขียวหวาน
เอาเอาเอาถ้วยนึงครับแล้วก็อะไรดีคุณ
วุ้นเส้นครับ เดี๋ยวว่าวุ้นเส้นราดไปก็ได้ไม่เป็นไร
แล้วแต่คุณครับ
ต้มแซ่บถ้วยหนึ่งครับไข่ใส่ข้าวไปจาน
แล้วแบบขายท้ายกระบะเลยเอานี่มันดีกว่าขาหมูใส่ถ้วยล่ะ
แยกไป อ่าแล้วขาหมูอีกจานหนึ่ง
อ่าลองดูลองดูลองดู
อ่าดีเลย
เฮ้ยน่ากินว่ะ
นี่โอ้โห
หูย
ครับ
นี่อิ่มยันพบหน้าเลยนะน่ะ
เนี่ยผมกินข้าวอีกทีเนี่ยเดือนหน้าเลยเนี่ยเอาไหมหมูก้อน
มี option ว่ะอาจารย์ option ยังไงกุนเชียง
โอ้ยผมเอานี่อันดีกว่า
หุย
พริกตาแดงของโปรดด้วย
ไหนฮะ
พริกตาแดง
น้ำพริกมาแล้วขาดตาแดง
อ่า
โอ้โหอันนี้หิวมาจากไหนกันเนี่ยดูดิเฮ้ยเรามาดูน้ำพริกไหมน้ำพริกหยิบฟรีนี่
ได้ มีน้ำซุปด้วย
โอ้โหมีน้ำซุปด้วยว่ะ น้ำซุปได้เลยนะบ้านะ โหโคตรชอบอะน้ำซุปอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้ว่า feel เป็นไงแต่ว่าถ้าตักฟรีเนี่ยคือแม่งได้ feel แล้ว
โอ้โหปกติมีขาไก่อะไรอยู่ด้วยแน่เลยเนี่ยโครงไก่
เขาตักไปหมดแล้ว
อ๋อไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว ตอนเที่ยงก็หมดแล้วไอ้หนูผมบอกได้ feel แบบร้านแกงใต้เลยนะ
ใช่
คือแบบมีน้ำพริกด้วย แล้วแบบกะปิข้นๆเลยมึง
อืม
ดูไหม
เฮ้ยแต่ที่แต่ข้าวแกงนี้รสมือโหดอยู่นะเดี๋ยวลองดูนะผมเดานะผมเดาภาพอะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะต้องลอง อาจจะต้องลองดูฮะคุณ
รสมือผมขอนี่ติดไปหน่อยพริกอ่า พอเลย
พอไหม
พอละพอละ
กระเทียมไหม
กระเทียมไม่เอาเดี๋ยวเผื่อไปไปไหนต่อ
<laughs>
อ่ามันจะลำบากไง
เออไปคิดติดลุกซะด้วยมึงไปติดหล่อซะแล้วกระเทียมไม่กิน
เอ อ โอ้โห
ถือว่า อันนี้เป็นตัวอย่างของคนที่
ไม่ได้ระวังตัวตอนหิว
ไม่ได้ระวังตัวนะครับขาดสตินะครับเวลาหิวนะครับเวลาคุณหิวแล้วอยากกินอะไรสักอย่างนึงผมบอกเลยว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือแบบข้าวแกงมาดูร้านเป็นเพิงเลยนะ
ใช่ อันนี้แวะง่ายพวกลุงแท็กซี่พวกคน
แมสเซนเจอร์แท็กซี่กระบะทึบ
ผมว่าเผลอๆตรงเนี้ยเป็นร้านประจำของใครหลายคนนะ
ใช่ป่ะ
มากินเพราะว่ามันจอดง่าย
ข้าวแกงท้ายกระบะนะครับตรงถนนกิ่งแก้ว
ครับ
ผมบอกเลยว่าแม่งได้ feel ไม่รู้ว่าอร่อยขนาดไหนแต่ว่าแม่งได้ feel แน่
มาแน่
ผมบอกแม่งมาแน่นะครับ เฮ้ยแล้วเขาใช้ข้าวสวยด้วยนะดูดิ ไม่ไม่ใช่ข้าวนี่ป่ะไม่ใช่ข้าวร่วนป่ะ
อ่าไม่ใช่ข้าวร่วน
ใช่ไหม
ใช่
อ่าเป็นเรื่องไข่เจียวอีกแล้วไอ้เหี้ยอาทิตย์นี้แดกไข่เจียวทุกวันเลยสัตว์ ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร อ่าเดี๋ยวผมขอกินน้ำพริกกับไข่เจียวทีนะ โหแล้วแบบชาวแรงงานถูกใจสิ่งนี้ผมว่าไม่ได้แพงมากด้วยนะเมื่อกี้ยังไม่ได้ถามราคานะเดี๋ยวลองดูตอนที่แบบคิดเงินนะคุณว่าหมดนี่เท่าไหร่
ผมตั้งไว้สามร้อยห้าสิบอ่ะ
ก็ตีถ้าหัวคนหัวร้อย
อืมแต่จริงๆเวลากินข้าวแกงเราจะไม่ตะบี้ตะบันสั่งงี้นะ
ไม่ค่อยนะน้อย
อ่าจะ
อืม ผมอยากลองนี่ว่ะ
ไข่พะโล้เฮ้ยแต่ข้นว่ะ
ดูอ่ะ
อืม
อันนี้คือเขาเคี่ยว
เคี่ยว
เหมือนที่ยายทำอ่ะพี่
ใช่
ดูครับมาดูไข่ เป๊ะ เป๊ะ กลิ่นน่าสนใจว่ะขอลองชิมนะ อืมเอาแล้วเว้ยเฮ้ย ขอลองนี่เลยดีกว่า ดูดิใครยังไม่รู้จักประวัติพะโล้นะครับกลับไปดูได้ที่คลิปยายประวัติของพะโล้คือผมบอกว่าแน่นจริงๆเห็นป่ะพี่พี่ตู้ซิ่งตู้ซิ่ง
ครับ อืม ตู้ทึบตู้ทึบ
ตู้ทึบ
สังเกตนี่น้ำข้น น้ำจะข้นมาก
เฮ้ย
ถ้าพะโล้อร่อยเนี่ย โหขาหมูตายแน่เพราะว่าน้ำเดียวกัน
เอางี้ ผมอยากคุณลองพะโล้ก่อน
อ่ะ ชิมน้ำก่อนนะ
อืม
หวาน หวานหอม แต่ไม่เท่ายาย
อุ้ยของย่าโหด
มาตรฐานสูง
ของย่าโหดไข่ไข่ดี ก็ได้ feel อะ
กินพร้อมไข่ให้เลย
เนาะกินพร้อมไข่อย่างใช่อะ
ข้าวหน่อย
อย่างใช่เลย
โหเย็นดีดีดี
ดีเลยผมบอกแล้วอยากให้คุณลองไอ้นี่เลยอะอยากให้คุณลองไข่พะโล้ก่อนเลยอะแต่ไข่พะโล้ยายแม่งโหดไง
โหดเกินหอม
เมื่อกี้เราเห็นไอ้นี่ปลาดุกใบยี่หร่า
อันนี้ก็คือถ้ามีใบยี่หร่ามีอย่างนี้แกงคั่วนะใช่แกงคั่วไหม
คล้ายๆว่ะแต่ผมว่าน่าจะแบบ adapt กึ่งๆแบบแกงกรุงเทพอ่ะ
อ่า
อืมเดี๋ยวขอลองดูหน่อยฮะอันนี้ใบยี่หร่าคือนี้ป่ะ
ใช่ใช่
แกงกะทิข้นๆคนไทยชอบกินแกงกะทิ
แดดเปรี้ยง
แต่เป็นเปรี้ยงพออายุห้าสิบปุ๊บบ่นความดันมาโอ้โหแม่งเข้าล็อกเหี้ยโคตรเข้าล็อกนะครับ ดูครับ
โอเค
นี่ฮะ ถ้าข้นกับแสบได้กว่านี้นะอร่อยเลย
ขอชิมนะ
อืม
ขอชิมน้ำแกงก่อนแกงคั่ว หอมหวาน
ร้านร้านนี้น่าจะไปทางหวานนะแต่ว่าไม่ได้หวานแบบขนาดนั้นนะ
เออเป็นหอม
ถ้าเหยาะน้ำปลาพริกหน่อยนะก็จบเลยนะพวกนี้
มาดี แล้วก็ ถ้าอุ่นร้อนอ่ะพอดีเป๊ะ
อืม
มันอาจจะเย็นไปนิด
อืมน้ำซุปต้องเหมือนเหมือนกินนั่งเรียนอะพวกแบบข้อไก่ตีนไก่โครงมันอะ
ใช่ใช่
โอ้โหน้ำซุปได้อารมณ์น้ำซุปได้อารมณ์ผมบอกเลยทีเด็ดครับ
ครับ
โอ้โหไม่ได้กินขาหมูนานมากอะ เชี่ยนานจริงนะเว้ย
งดเลยอ่ะเมื่อก่อนชอบ
ของมันอร่อยอะมันก็ต้องงดป่าวะอ่าเราผมขออนุญาตนะกินกินมันประมาณนึงนะ
ใช่ อืม
ขอเพียวๆแบบไม่ได้ใส่น้ำจิ้มก่อนนะเดี๋ยวผมกินพริกตามไป ดูครับเต็มๆนะเต็มๆนะเต็มๆนะ
อ่า ขาหมูดีนะ จริงๆถ้าเรากินกระเทียมตามอ่ะมันจะตัดพอดีไปแต่อะไรมันก็ล้างไม่ออกมันจะจางออกไปเองอ่ะ
อืมคุณเอากินขาหมูเลย
ขอแหวก
ดูไป
ปรับเซียนไปเลยหนัง
ปรับเสียเลย รอเลยคุณรอเลย
ๆวางไปหนึ่งเม็ดครับ
ดูว่า ดูว่า
แล้วตบไปอีกเม็ดต้องใส่น้ำต้มด้วยยิ่งอร่อยอ่ะ
เนอะเฮ้ยเขาทำขาหมูอร่อยว่ะ
เด้งกรึบเลย
เนอะก็ข้างทางอ่ะไอ้ที่จริงๆข้าวแกงข้างทางอย่างเงี้ยโหดนะคือตอนแรกอ่ะที่เราแวะนึกว่าประมาณนึงนะไอ้ที่นี่อร่อยนะเนี่ยนี่ยังไม่ได้กินไอ้นี่เลยนะ
ต้มยำขาหมู
แต่ว่าเขาไม่ได้อุ่นร้อนมาไง
ที่นี่น่าจะไม่ได้อุ่นร้อนวางเลยวาง
อืม อ่ะลองดูกัน อืมถ้าอุ่นร้อนน้ำเดือดเลย
ครับ ทุกอย่างถ้าอุ่นร้อนเนี่ยเดือดหมด
รสชาติมาเต็มเลย เฮ้ยดีว่ะข้าวแกงท้ายกระบะว่ะจาน
เขียนป้ายข้าวแกงท้ายรถ
ข้าวแกงท้ายรถเนี่ยเวลาไปตามร้านอาหารแม่งก็เป็นแบบสั่งจานไปเลยมันไม่ได้ feel แบบเป็นข้าวแกงอะแต่ว่ามันมีแบรนด์ข้าวแกงที่แพงๆอยู่นี่
ใช่ ใช่ อ่า ไอ้ทองสมิธอะไรวะไอ้ทองสมิธก๋วยเตี๋ยวเรือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นเป็นเตี๋ยวเรือมันมีอยู่อันนึงอะที่ข้าวแกงแพงๆอะอันนั้นก็เป็น
ที่เราเคยเออ
feel ข้าวแกงแต่เป็นข้าวแกงแพง
high-end ตีว่า high-end เพราะว่าราคามันสูง
นะ หรือว่าเราอาจจะลองสั่งมากินนะข้าวแกงที่ไฮ high-end นั่นคืออะไรวะ
อ่าก็เอาเมนูทั่วไปที่เราสั่งกินอะ
อืมไม่เพราะว่าเขาคงเป็นเมนูประมาณนี้ป่ะถ้ามันเป็น concept ข้าวแกงอะหรือว่าข้าวแกงแม่งดัดแปลงมาจากสำรับอาหารชาววังเมื่อก่อนวะ
ถ้านั้นก็คือสำรับโบราณได้
เผ็ด หวาน
เออ
แล้วก็สั่งน้ำมาอย่างนี้
ใช่แยก
ดัดมาจากสำรับแบบเจ้าอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะตามแบบชนชั้นสูงมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออว่ะเฮ้ยแม่ง
ครับ อืม
ประวัติข้าวแกงแม่งมาจากไหนวะแม่งมั่วหมด
ไม่ไม่ไม่
แต่แต่ผมรู้ว่าสำรับสำรับอาหารแม่งประมาณเนี้ยแล้วรสชาติต้องไม่โดดไม่เผ็ดไปไม่อะไรไปอย่างเงี้ย
และอีกอย่างหนึ่ง point ของการมากินข้าวแกงคือไวรีบไป
ไวเร็วมีให้เลือกแล้วก็เราจะเห็นเนี่ยมีพี่ๆที่แท็กซี่ที่แบบอิ่มท้องด้วยราคาสามห้าสี่สิบแล้วไปต่อไข่เจียวเขาได้อารมณ์ดีนะแต่ไข่เจียวมันอมน้ำมันอยู่แล้วไง
อืม ใช่มันอมน้ำมันอยู่แล้วแต่เรื่องเรื่องเรื่องปกติเลย
ใช่ป่ะ ถ้าตามตามหลักมันอะ หนีไม่พ้นแน่
อืมเพราะว่าเคยลองทอดไข่ไม่ใส่น้ำมันหรือหรือใช้น้ำแม่งร่วนแบบน้ำมันมันอบอุ้มทุกอย่างเอาไว้อะ
อือหือ อืมร้านนี้เป็นไงร้านนี้
ผมว่าสำหรับผมอะผมโอเคนะรสชาติดีเลยนะ
ผ่านไหม ตอนนั้นผมว่าผมก็โอเคนะเผลอๆดีกว่าบางร้านที่เราแวะมั่วๆด้วยวันนี้ที่เราแบบลองจอดดูนะ
อืม
แล้วแวะมั่วๆข้าวแกงท้ายรถครับเย็ดเข้โคตรเท่เดี๋ยวเราดูราคาตอนคิดเงินนะครับว่าข้าวแกงท้ายรถกระบะจะกี่บาทนะครับผมเดี๋ยวลองดูแป๊บนึง
อืม
ผมบอกเลยว่ายังอิ่ม
โหแล้วไปสั่งทับทางอันนี้ต้มยำขาหมูอันนี้ขาหมู
เข้าเลือดเข้าเลือดไอ้สัสนั่นเข้าเลือดหมดแล้วตอนนี้เหลือขั้นตอนสุดท้ายครับเรา
เช็คบิล
จะมาเช็คบิลครับคิดเงินครับไปครับ
ป้าครับเช็คคิดตังค์หน่อยครับเท่าไหร่นะครับ
โอ้โหคุณแม่งโคตรไปอ่ะ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบโอ้ยคุณนี่แม่ง
โคตรแม่นอ่ะ
ทุกที่นะแม่นทุกที่นะ
ผมแม่นหมดทุกที่ครับป้า
คุณแม่นเรื่องราคาทุกที่นะ
ไม่เคยพลาดแล้วผมแม่นเรื่องราคาแล้วก็วัตถุดิบผมแม่นหมด
โหแล้วคุณรู้หมดเลยว่าสรีระไหนราคาเท่าไหร่
ครับ พอวัดได้จากซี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 ของแบบเขาเรียกว่าอุณหภูมิน้ำกี่ซีซีเนี่ยเรารู้หมด
เห็นป่ะ
ในการต้มเพราะมันได้ราคานะแกงอ่ะพอได้ยังเนี่ย <laughs> คุณจะมามัดตัวผมไปถึงไหนเนี่ย <laughs> จะไม่ได้ดูราคาเป็นกับข้าวนี่เท่าไหร่ครับ
สามสิบห้าบาท เป็นขาหมูหกสิบจ้ะ
อ๋อกับข้าวสามห้าเฮ้ยน้ำอย่างนี้ได้ feel นะได้ feel นะเฮ้ยขอขอด้วยขอด้วย
ได้ feel ได้ feel นี้ได้ feel
เปิดบอให้หน่อย
เปิดหวอหน่อยเปิดหวอหน่อยโหแม่งใช่หมดเลยนะ อ๋อ
ขอบคุณครับ อ๋อนี่เนื้อแดดเดียว
เนี่ยหมูแดดเดียวนะอันเนี้ยเนาะ
อันนี้หมูแดดเดียวหมูไหนครับ
หมูแดดเดียวถ้าพรุ่งนี้สองแดดถ้าวันนี้ฝนตกก็เป็นหมูพะโล้อ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราเจอกันใหม่
สี่ตัว
เจอรีไวห้าศูนย์หนึ่งไปเจอรีไวห้าศูนย์หนึ่งเข้าไปจบเลยฮะไปครับ
ของกูตัวหนึ่ง